ขวัญใจพี่หลวง โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วไหม ที่เธอยืนยันเป็นหนักเป็นหนา ว่า4 ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ยายเธอลืมสัญญา
ไม่พรือหรอกน้อง
เฮ้เฮ้
ถ้าเธอจะลืมคนเก่า
คนเก่า
จะลืมเรื่องราว
ที่เธอนั้นเคยสัญญา เธออรอได้แนบเนียน พี่ช้ำเหลือเกินการดา
โถแก้วตา
ร้องเพี้ยนก็จะร้องนะคะ
ในยายเธอมาลืมคำ
เมื่อก่อนตรงนี้ของแม่ค้าไม่มีเลย แหว่งไปอย่างนี้เลย นี่ขึ้นมาแล้ว ใช้ขวดที่3ที่4นะคะ ถึงจะรู้ผล สนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย
ขวัญใจพี่หลวง
เรียบร้อย โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วไหม ขนตาเขาทาได้นะคะ ใครจะทาอย่างนี้ให้ระวังนิดนึง ระวังมันจะเข้าตาแสบนะคะ
หวนมาใหม่
แล้วนี่อะไร ยายจะลืมสัญญา
ไม่พรือหรอก